สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคน คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 9 กรกฎาคม 2567 จ้า มาเบิ่งกันเลยว่ามีฝนอยู่ไสแน่เนาะจ้ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ภาคอีสานของเฮาจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละ 60 ของพื้นที่ เน้นในส่วนของจังหวัดเลย จังหวัดหนองบัวลำภู หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ และกะจังหวัดนครราชสีมาจ้า อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยอยู่ที่ 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิเฉลี่ยสูงสุดอยู่ที่ 32-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เรดาร์ล่าสุดมีมาน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคายจ้า ถ้ามีเรดาร์ออกมาอีกแอดมินก็จะแจ้งให้พี่ๆน้องๆทุกท่านได้รับทราบ จั่งใดก็ฝากกดติดตามช่องพยากรณ์อากาศภาคอีสานไว้แหน่เด้อ ขอบพระคุณหลายๆ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ